ครับ สวัสดีครับ ผมนาย Supachai ศักดิ์ชัยกุล รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองสองศูนย์สี่หก วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำงานที่มีชื่อว่าแกนก้านถีบ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เมื่อเปิดเมื่อเปิดโปรแกรม SolidWorks ขึ้นมาก็คลิกคำสั่ง New นะครับ เลือก Part กดโอเค จากนั้นผมทำการสเก็ตลง Front Plane นะครับ และใช้คำสั่ง Center Line นะครับ ลากเส้นจากจุด Origin นะครับ ไปทางขวามือให้ได้ระดับอย่างนี้นะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง Line ลากเส้นขึ้นมาคร่าวๆในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นผมจะกำหนดขนาดดังนี้นะครับ ใช้คำสั่ง Smart Dimension ให้เส้นนี้มีขนาดเท่ากับ ห้า นะครับ แล้วก็เส้นสองเส้นนี้ห่างกัน สามสิบสี่ นะครับ แล้วก็เส้นสองเส้นนี้นะครับ ห่างกัน เจ็ดสิบหก นะครับ ครับ แล้วก็เส้นสองเส้นนี้นะครับ ห่างกัน หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับ ก็ตกลง จากนั้นผมจะกำหนดความสูงของเส้นนี้นะครับ เท่ากับ แปดจุดห้า กดตกลง แล้วก็ความสูงเส้นนี้เท่ากับ ห้า นะครับ กดตกลง ก็จะได้ชิ้นงานลักษณะนี้ จากนั้นผมจะใช้คำสั่ง revolve นะครับ แล้วกด yes กดตกลง ชิ้นงานถูกทำออกมาลักษณะนี้ จากนั้นผมเปลี่ยนมุมมองเป็นภาพด้านข้างนะครับ จากนั้นผมใช้คำสั่ง sketch นะครับ ลงบนผิวนี้นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง center rectangle นะครับ ลากบริเวณจุดสี่เหลี่ยมนี้นะครับ ตรงขอบวงกลม จากนั้นผมกำหนดความสัมพันธ์ของเส้นสองเส้นนี้นะครับ ให้เป็นจัตุรัสก็คือ equal นะครับ ตกลง แล้วก็กำหนดขนาดด้วยคำสั่ง Smart Dimension ให้มีขนาดเท่ากับ ห้า นะครับ จากนั้นผมทำการ extrude cut นะครับ ผมจะเปลี่ยนมุมมองเป็นภาพ isometric นะครับ จากนั้นเลือกในส่วนของ end condition เป็น up to surface นะครับ แล้วก็เลือกผิวนี้นะครับ กดตกลง ทีนี้ผมเปลี่ยนมุมมองเป็นภาพด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ทำเช่นเดียวกันก็คือสเก็ตลงบนเพนนี้ แล้วก็ใช้คำสั่ง center rectangle นะครับ แล้วก็กำหนดความสัมพันธ์ให้มีความยาวเท่ากันนะครับ แล้วก็กำหนดขนาดให้มีขนาดเท่ากับ ห้า นะครับ จากนั้นก็ทำการ extrude cut เช่นเดิมก็เปลี่ยนมุมมองนะครับ คลิกขวาเลือก zoom rotate แล้วก็ rotate view นะครับ จากนั้น end condition ก็เลือกเป็น up to surface ก็เลือกผิวนี้นะครับ แล้วก็กดตกลง นี่ครับ ชิ้นงานถูกทำลักษณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เปลี่ยนสีชิ้นงานนะครับ คลิกที่ revolve แล้วก็คลิกชิปค้างไว้ คลิก cut extrude นะครับ กด edit appearance นะครับ แล้วก็เลือกสีที่ต้องการนะครับ เป็นอลูมิเนียมแล้วกันนะครับ แล้วกดตกลงนะครับ ชิ้นงานในส่วนของแกนก้านถีบก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ